คำสอนของพ่อในหลวงรอเก้า ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม นำความสุขสู่มวลประชาทั่วหล้า เรารักในหลวง
Street Art ที่นครศรีธรรมราชครับผม พวกเราเกิดในรัชกาลที่เก้า สิบสาม ตุลาในดวงใจ
วันที่พ่อหลวงของเราเดินทางสู่สรวงสวรรค์
จะกี่ปีผ่านไปไม่มีวันไหนไม่คิดถึง
คุณงามความดีของพ่อยังสถิตอยู่ในใจของเราเสมอ
สวยเลยครับ ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ถ้าเกิดในรัชกาลที่เก้า เธอสถิตในใจไทยนิรันดร์ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐาน ความดีทุกอย่างคำสั่งสอนของในหลวงรเก้าครับผม
ขอจดจำคำสอนของพ่อทุกคำไว้ในดวงใจ
ธรรมะของพ่อ
การทำดีนั้นยากแต่จำเป็นต้องทำ
เจ็ดทศวรรษ ทรงปกครองทรงครองแผ่นดินโดยธรรมครับผม